สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีบ่ โอ้ หลังจากที่ เก็บตัวกักตัวทำงาน หลังจากที่ ถูกพักงานเนาะ2 เดือน แต่ตามที่เห็นน่ะนะพี่น้อง อยู่บ้านมา2 เดือนแล้ว ก็ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจ สำหรับพี่น้องที่ว่างงาน และ ไม่มีงานทำก็ สู้ต่อไปนะครับ ผมก็บ่ได้แตกต่างกับพี่น้องปานใดครับ ก็บ่รู้ว่านายจ้างสิประคองเท่าใดครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าก็ พออยู่ได้เพราะว่านายจ้างเพิ่น ชดเชยให้อยู่ประมาณ 4-5 เดือน ครับผม ก็ เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ มันมีหลายคนนะครับที่ หมู่ที่ทำงานหรือว่าลูกน้องที่ทำงานนะ เจ้าสงสัยนะ สงสัยในการทำ YouTube ของผมนะว่า เอ๊ะ พี่ ทำ YouTube มันเหมือนการทำงานเหมือนการเล่นเกมหรือเปล่าพี่ ก็ตอนแรกๆผมก็ ยังให้คำตอบบ่ได้แล้วมันเพราะว่า มันก็บ่รู้คือกันว่ามันแตกต่างหรือว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ก็ตามประสบการณ์ของผมนะ การทำ YouTube นี่ก็คือ ว่ามันยิ่งกว่าทำงาน <laughs> ยิ่งกว่าการเล่นเกมนะ เพราะความแตกต่างนี่มันแตกต่างกันหลายอย่างครับ คือการทำงานเนี่ยก็คือ เราไต่เต้าตั้งแต่ตำแหน่งแบบ น้อยๆนะจนไปถึงตำแหน่งสูงสุดแล้วมันก็ พอสูงสุดแล้วมัน ก็ตันนะ แต่ว่าการทำงานแต่ว่าการของ ทำ YouTube เนี่ย มันต่างกันตรงที่ว่ามันบ่มีจุดสิ้นสุดนะ มันยังให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็มีรายได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ซึ่งการทำงานก็ พอถึงจุดสูงสุดแล้ว มันสิเริ่มเบื่อ อย่างผมเนี่ยก็ มีหม่องหนึ่งที่ทำงานนานที่สุดคือ ประมาณเกือบ4 ปี นั่นถือว่านานแล้ว พอถึงจุดนั้นนะมันก็เริ่มแบบ อิ่มโตนะ แต่สำหรับ YouTube มันบ่แม่น YouTube มันก็คือ มีสิ่งใหม่ๆเราก็ได้ถ่ายใหม่ๆแล้วไปเรื่อยๆครับบ่มี จุดสิ้นสุดครับบ่คือการทำงาน แล้วก็บ่คือการเล่นเกมนะเล่นเกมมันก็คือ พอเล่นๆไปนานๆเราเริ่มเบื่อแล้วมันก็ บ่มีหยังบ่มีแรงจูงใจแล้วก็เริ่ม หยุดไปนะแต่ว่า YouTube มันบ่มีวันหยุดนะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ ทำช่องใหม่ๆเนาะ ก็ผมก็บ่แตกต่างกับพี่น้องหรอกสมัยก่อนผมก็ จากจุดเริ่มต้นแค่35คน ติดตามนะแรกๆผมก็นู่นละ ทำ YouTube มา เริ่มอัปโหลดครั้งแรกนะประมาณปี 2013 พุ่นละ แต่ก็เอามาเอาจริงเอาจังก็ เดือน มกราปีที่แล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ 8-9 เดือนครับ ก็คือเอาจริงเอาจังอีหลี <laughs> มันถึงผ่านนะถ้าเกิดบ่เอาจริงเอาจัง โอ้บ่ผ่านครับป่านนี้ยังบ่ผ่านนะ ครับผมโชคดีหลายหลายอย่างอยู่คือแบบ มันมีทีมงานนะ มีทีมงานมีลูกน้องมี เพื่อนๆพี่ๆที่ให้คำแนะนำตลอดครับมันก็เลยผ่านเร็วครับ ก็ อย่างที่บอกแล้วนะ เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ย มันได้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับผมนะ คือมันเหนือทุกสิ่งทุกอย่างคือ อย่างหน่อยเฮาก็ เมื่อใดที่เฮาเลิกทำ YouTube เฮาก็มี ความทรงจำคือว่ามีวิดีโอมีหยังที่เก็บไว้นะ ก็ถือว่า ยิ่งกว่าการทำงานยิ่งกว่าการเล่นเกมอีกผมว่านะ สำหรับผมนะในความคิดส่วนตัวผมนะ <laughs> ผมคิดว่ามัน โอเคอะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พอแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะผมก็ บ่ค่อยได้ออกกล้องมาได้ ก็รอทีมงาน คมรถทัวร์จารนินผมแหละเพราะว่าขานั้นก็ เว้าเก่งจนลิงลับหมดละ <laughs> คือผมเป็น ว่าง่ายคือผมส่วนมากผมอยู่เบื้องหลังนะผมสิเก่งไปในด้าน การอยู่เบื้องหลังอยู่การตัดต่อนะสำหรับ น้องชายผมเนาะคมอะ สิเก่งไปในการออกข้างหน้ามากกว่านะ การอนาคตก็ คิดว่า สิมาร่วมกันนะร่วมกันแบบเต็มตัวนะ เพราะว่าผมคิดว่า ในการทำงานของผมเนี่ยคือสิบ่แน่นอนนะครับเพราะว่าในสถานการณ์นี้ ยากครับ ยากกว่าสิฟื้นฟูมาได้ก็ ใช้เวลา นานนะครับ ก็เลยว่า พอนายจ้างของผมเนี่ย สู้บ่ไหวแล้วก็คือจ้างบ่ไหวนะจ้างบ่ไหวแล้วก็ ผมก็สิ อยู่บ้านตลอดนะครับอยู่บ้านทำคลิปทำหยังนะ ทำไร่ทำนานะครับ ตามภาษาคนบ้านๆนะครับ ก็ สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเด้อที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะ ก็แล้วก็ ให้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ทำช่องใหม่ๆนะครับ สู้ๆครับ มันต้องมีสัก คลิป ที่ปังๆครับผ่านให้ผ่านไปได้ครับแล้วก็ สู้ๆครับ สำหรับช่วงนี้ก็การเกษตรด้วยครับการเกษตร ถือว่าอยู่รอดครับปลูกผักปลูกหญ้า มันบ่ต้องซื้อนะปลูกผักแล้วพอมันใหญ่มากก็ได้กินเองนะ เซฟค่าใช้จ่ายนะครับ เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณมากครับ